ใช่ครับอยู่ตอนนี้อยู่ระหว่างการที่จะปรับเกียร์ตรงตรงทรายครับแต่คราวนี้จุดที่จะได้เป็นปัญหาที่จะเสนอก็คือบริเวณฝั่งตรงข้ามก็คือบริเวณหมู่ที่หนึ่งครับซึ่งจะได้รับผลกระทบบริเวณโค้งนี้ครับเมื่อ มองเข้าไประยะทางประมาณร้อยกว่าเมตรเนี่ยจะมีแม่น้ำป่าสักไหลผ่านกรณีน้ำท่วมครับในช่วงปลายเดือนกันยายนในช่วงปลายปีเนี่ยบริเวณสะพานตรงนี้ครับระดับประมาณหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรครึ่งตรงนี้ครับจะท่วมทั้งหมดครับเมื่อเมื่อแล้งก็จะเป็นสภาพตามที่เห็นครับก็เป็นลักษณะนี้หรือบางบางครั้งก็จะแห้งแห้งจนเห็น บริเวณ สันดอนเลยครับท่านครับ
เรื่องลอกลอกแม่น้ำตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ เพราะมันก็เสียหายอ่ะนะอย่างไรทำตรงนี้ทำไม่ดีทำเขื่อนทำอะไรให้ดีแล้วเนี่ยมันก็ทำตรงนี้ให้ดีด้วย
ขออนุญาต
ก็ได้ร้อยยี่สิบบาทเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับก็อยากจะให้ปีหน้าฟ้าใหม่กำลังกะทิกะทิก็ผลักดันนโยบายตรงนี้ต่อไปครับท่านครับ
ครับ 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 ครับ
ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
เราเราได้ช่วยกันตัดสสดูแลดูแลดีไหมครับ
ครับดีดีดี
ครับอ้อยอ้อยราคาดีไหมปีนี้
โอ้ยราคาดีครับท่านครับก็พยายาม
ทำให้เราจะทำให้ราคาดี
ครับขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง
จะช่วยเปิดตลาดใหม่ๆ
ครับผมครับ
นะครับหาผู้ซื้อเยอะๆนะครับ
ครับ ครับ
รัฐบาลไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศเราเรานั่งลงทุนมาอย่างเดียวนะครับเราเปิดตลาดใหม่ไปไปหาตลาดใหม่ๆมาให้
ครับ พวกเราพี่น้อง ประชาชน
เกษตรเกษตรกรด้วย
ดูติดตามท่านอยู่ตลอดครับ
นะครับ ครับ
ชื่นชมในผลงานครับท่านครับ
ครับไม่ได้ไม่ได้ไปแค่ไปหาบริษัทยักษ์ใหญ่มานะไม่ใช่ทำให้ไฮเทคอย่างเดียวนะ
ครับ ครับ
เรื่องของรากหญ้าเรื่องของเกษตรกรรัฐบาลนี่ให้ความสำคัญมาก
พร้อมที่จะทำตามนโยบายครับท่านครับ
ครับ
ที่ พวกเราชาวตำบลบัวชมอำเภอชัยบาดาลประทับใจอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ ขอบคุณสื่อมวลชนที่แถลงนะครับที่ให้เกียรติมาแถลงข่าว ของพี่น้องประชาชนชาวตำบลบัวชมอำเภอชัยบาดาล เป็นภาพ ของท่านนายกนะครับ นี่นะครับนายกผู้ที่เข้าถึงถึงได้ทุก รายการทุกนาทีนะฮะ
ปีนี้ราคาข้าวดีนะครับกิโลละประมาณ สิบเอ็ดจุดสอง บาท นะครับค่าใช้จ่ายเนี่ยต่อไร่เนี่ยในการปลูกข้าวเนี่ยก็ประมาณประมาณ ห้าพัน บาท นะครับเราเองเราก็ ดีใจที่สามารถทำให้ราคาข้าวขึ้นไปได้สูงมากนะครับ ตรงนี้ท่านผู้ประกอบการก็มีเงินเหลือประมาณ หกพัน บาทต่อไร่ซึ่งก็ถือว่าเป็นที่พอพอนะครับแต่เราไม่หยุดยั้งเราจะพยายามหาเปิดตลาดให้มากขึ้น นะครับเมื่อตอนต้นปีไป พบปะกับผู้นำต่างประเทศมาก็ไปขายให้อินโดนีเซียมาสองล้านตัน นะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ นาปีกับนาปังนะครับนาปังก็ต้องทำให้ได้ หนึ่งผลนะครับทางกรมชลประทานก็มีแผนงานที่ชัดเจนมารองรับทำให้ปริมาณน้ำเพียงพอ ตรงนี้ก็ก็ดีใจครับที่สามารถทำได้มาลพบุรีเป็นครั้งแรกแล้วตอนหาเสียงก็ไม่ได้มานะครับมาอำเภอชัยบาดาลครั้งแรกก็มาดูเรื่องเขื่อนมาดูเรื่องน้ำท่วมก็ตกใจเหมือนกันนะว่าลำดับน้ำท่วมสูงขึ้นมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการทำเขื่อนแล้วก็เรื่องการบริหารจัดการเรื่องน้ำ นะครับก็เดี๋ยววันจันทร์ให้สสไปเข้าไปคุยที่กรุงเทพหน่อยว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนคืออะไร เอาให้รายละเอียดอีกทีนึงแล้วดูจัดสรรเรื่องงบประมาณให้เหมาะสม นะครับ
ค่ะเห็นมีการร้องเรียนในเรื่องของปัญหายาเสพติดเนี่ยไม่น้อยเลยตรงเนี้ยค่ะ
ครับ ไม่ เมื่อกี้ถามที่สระบุรีก็บอกว่าทางฝ่าย ฝ่ายความมั่นคงได้ดูแลได้ดีนะครับแต่ก็เข้าใจครับว่าปัญหายาเสพติดไม่หมดไปเมื่อวานนี้ก็ตอบคำถามในสภาเยอะอยู่นะครับถึงแม้ทำได้ดีแล้วจับได้เยอะกว่าสี่ห้าเท่าแล้วนะครับเรื่องของการยึดทรัพย์เรื่องของการจับรายใหญ่เรื่องของการที่เราจะเผาเร็วขึ้นแต่อย่างไรก็ตามทีสิ่งที่น่าตกใจคือว่าราคา ยาบ้าต่อเม็ดนี่ไม่ได้ขึ้นเลย แสดงว่ามันมี supply เข้ามาเยอะมากนะครับตรงนี้ก็ต้น ตระหนักดีอยู่ครับก็พยายามจะแก้ไขอยู่นะครับ